สวัสดีครับพบเจอกับไนท์ channel ครับ พาไปเก็บเห็ดเผาะก็พากลับบ้านมาแล้วครับ
ไหนยกดูสิยกดูสิยกถุงดูดิ
เดี๋ยวแกะให้ท่านผู้ชมดูครับ
ยกถุงขึ้นมาเลยยกถุงขึ้นมาเลย
ก็ได้
ยกขึ้นอีกไม่เห็นไม่เห็นเออได้เยอะเยอะแล้วก็
ก็ได้เยอะอยู่ครับ แล้วเก็บตะขอมาครับเปรี้ยวปากครับ
ยกขึ้นยกขึ้นอืมตะขอ
แล้วก็มี FC ส่งพัสดุมาให้ครับ
โห มาถึงบ้านไปรษณีย์โทรบอกอยู่บนเขาว่ามีพัสดุมามีคนส่งของมาให้ของเบลเลอร์เลย FC จากกรุงเทพส่งของมาให้เดี๋ยวให้เจ้าตัวเขาเก็บไม่กัดเคาะเลยก็มาลุ้นกันจ้าว่าเขาส่งอะไรมาให้น้องไนท์เอาเปิดแล้วยกขึ้นมาสิคืออะไร
ทุเรียนครับ
ยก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 
ยกลูกสิ ต้องให้ยกลูก
โอ้ยเนาะไม่ได้รู้เรื่องเลย
มันเจ็บ
อืมจับขั้วสินั่นอย่างอย่างอย่างแม่จับมัน
โอ้โห
อืม
ใครส่งมาให้แล้วเนี่ย
โอ้ มีผ้าถูบ้านเห็นน้องไนท์ขยันถูบ้าน
อืม
ฮะใคร
ส่ง
ทุเรียนมาให้ครับ
โอ้ขอบคุณ FC นะครับส่งทุเรียนมาให้น้องไนท์ครับถึงแล้วนะครับมีผ้าถูบ้านด้วยใช้ทำงานและเห็นถูบ้านช่วยแม่ล่ะครับโหทุเรียนลูกเบ้อเร่อเลยโอ้โหลูกใหญ่มากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
FC ทางกรุงเทพค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
โหกินเย็นตาโฟกินอย่างอร่อยอร่อยอือหือเอากินกินไปก่อนกินไปกินเขากำลังกินเย็นตาโฟไม่ชวนท่านผู้ชมไหนกินมะงาว
กินด้วยกันนะครับ
เอฟ ซีส่งทุเรียนมาให้มาถึงบ้านเห็นกล่องนี่ของคุณแม่นี่ของคุณแม่น้ำตกจะกินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันนะจ้าเป็นร้านประจำหมู่บ้านจ้าไปหาเห็ดกลับมาเหนื่อยละเพิ่นแกะแกะกล่องที่ FC ส่งมาให้เสร็จแล้วเพิ่นก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวจ้าเพิ่นกินจะหมดแล้วเจ้าของช่องบ่เอิ้นผู้ใดเลยบ่สนใจเพิ่นเลยเพิ่นเมื่อยหลายขอตัวเด้อค่ะแม่กินก๋วยเตี๋ยวกันเด้อจ้ามาจากหาเห็ดพี่น้องพากันไปกินก๋วยเตี๋ยวก็กลับมาแล้วแล้วจ้ามามาเบิ่งเห็ดจะได้บ่หลายพี่น้องเอ้ยมันทันแรงได้อยู่ครึ่งกิโลนี่แหละจ้าสองคนแม่ลูก มันครึ่งโลบ่ได้สั่งแต่ก็พากันปีนเอาปลาข้อ กินเอาส้มอันปลาข้อมากินส้มแม่ปีนเองขึ้นไปฟันกิ่งเอารถมาฮอดก็ อยู่บนเขาแม่จะไปรษณีย์โทรบอกว่ามีพัสดุก็งงเอ๊ะพัสดุอีหยังวะ ก็บ่เข้าใจเนาะบ่มีนั่นบัดนี้อันมาฮอดบ้าน เห็นกล่องโฟมตั้งอยู่โทรไปรษณีย์โทรบอกมีพัสดุมาส่งพี่ว่าซั่น เอ๊ะผู้ใดส่งหยังวันอาทิตย์เขาก็ส่งติว่าซั่น ส่งด่วนว่าซั่นเอ้า เลยมาเบิ่งเอ้ามันเป็นกล่องโฟม เขาส่งให้ไนท์ channel ว่าซั่นส่งให้น้องไนท์เปิดมาเบิ่งมันมี <laughs> เขาเห็นน้องไนท์ถูบ้านนะจ๊ะเคยลงคลิปถูบ้านเขาให้ผ่าถูบ้านแล้วก็บักทุเรียนเลยบักใหญ่เลยแม่จ้ะพี่น้องส่งมาจากยะลาพุ่นเด้อจ้ะ FC ทางยะลาค่ะ ส่งมาให้ เอ๊ะงงดีใจแต่ บ่ได้อ่านสื่อเพิ่นออกอากาศดอกเด้อจ้าเพราะว่าก็บ่บ่บ่ได้อ่านอันอันลงในช่องเพราะว่าย่านย่านย่านเพิ่นสงวนลิขสิทธิ์เพราะสื่อเพิ่นเป็นสื่อสื่อทางใต้นะจ้าทั้งคน อิสลามเนาะ เพิ่นเห็นเพิ่นสิเอ็นดูเด็กน้อยขยันคือใดบ่รู้จ้าเพิ่นก็ติดตามมาตั้งแต่เริ่มคลิปแรกคลิปหยังพุ่นละจ้า เพิ่นก็ติดตามมากะ ขอบคุณเพิ่นขอบคุณคุณพ่อ คุณพ่อคุณแม่ทั้ง F ทั้งยะลาเด้อจ้าที่เป็น FC ที่ส่งทุเรียนมาให้หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้สุกดีเด้อจ้ายังผ่าบ่ได้ดอกยังยังแข็งอยู่ แต่ก็ มีกลิ่นหอมมันอ่อนจ้าหอมมันอ่อนเพราะว่าคิดว่ามื้อพรุ่งนี้อ่ะจ้าพรุ่งนี้สิผ่าได้จ้า มื้ออื่นจังมาลุ้นกันว่าสิผ่าได้บ่แต่ก็มีกลิ่นหอมออกมาแล้ว ขอบคุณอัน น้องไนท์ขอบคุณสิลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณเด้อค่ะที่ส่งมาให้ที่เอ็นดูเด็กนะจ้ะ ลูกบักใหญ่เลย มีแต่ผู้ใหญ่ๆเห็นแล้วน้ำลายไหล <laughs> เออเบิ่งว่ามื้ออื่นมันสิสุกบ่จังสิได้กินนะจ้า เก็ก็ฝากช่องไนท์ channel เนี่ยเด้อค่ะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้สองคนแม่ลูกเนี่ยเด้อค่ะ
ครับ
อันผู้ใดเข้ามาที่หลังก็เห็นสองคนแม่ลูกด้วยเห็นแต่แม่ผู้เดียวบางทีพอลูกไปโรงเรียนก็ฝาก ให้กำลังใจส่งกำลังใจมาเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่กับลูกเนี่ยเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า